มะเร็งเต้านม คือมะเร็งที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในเต้านม แบ่งตัวผิดปกติและแพร่กระจายไปยังอวัยวะข้างเคียง พบบ่อยเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทย การตรวจค้นหาความเสี่ยงทำให้สามารถพบมะเร็งเต้านมในระยะแรก ๆ วินิจฉัยและรักษาได้เร็ว ทำให้สามารถหายจึงมีมากขึ้นตามลำดับ การตรวจวินิจฉัยมะเร็งเต้านม 1. การตรวจเต้านมด้วยตนเอง ควรทำทุกเดือนในช่วงเวลาเดียวกัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7-10 วันหลังจากมีประจำเดือนวันแรก และเมื่อพบความผิดปกติโดยเฉพาะคลำพบก้อนบริเวณเต้านมหรือรักแร้ โดยก้อนอาจกดเจ็บหรือไม่เจ็บก็ได้ ขนาด รูปร่าง รูปทรง หรือผิวของเต้านมเปลี่ยนไปจากเดิม มีรอยบุ๋มหรือการดึงรั้งของเต้านมหรือหัวนม รอยผื่นแดง บวม หนาเหมือนเปลือกส้มบริเวณหัวนม ลานนม มีน้ำหรือของเหลวไหลออกจากหัวนมโดยไม่ได้อยู่ในช่วงให้นมบุตร อาการคันบริเวณหัวนมที่รักษาไม่หาย แม้จะได้รับการรักษาอาจกลายเป็นสะเก็ดแข็ง 2. การถ่ายภาพเอ็กซเรย์เต้านมได้แก่ การทำอัลตราซาวด์และการทำแมมโมแกรม 3. การผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกออกมาทั้งหมด ส่งตรวจทางพยาธิวิทยา 4. การเจาะชิ้นเนื้อเต้านม เป็นการเจาะดูดหรือตัดชิ้นเนื้อของก้อนที่เต้านมและต่อมน้ำเหลือง ไปตรวจทางพยาธิวิทยา ทั้งนี้เพื่อวินิจฉัยและยืนยันระหว่างเนื้องอกชนิดธรรมดากับมะเร็ง และจำแนกชนิดของมะเร็งโดยการเจาะหรือดูดนี้ ไม่ทำให้มะเร็งกระจาย แผลมีขนาดเล็ก ไม่ต้องผ่าตัดสองรอบ สามารถเจาะชิ้นเนื้อเพื่อการวินิจฉัยได้ทันที ไม่ต้องงดอาหารและน้ำ ระยะเวลาในการทำสั้น การฟื้นตัวเป็นไปได้รวดเร็ว หากทำเสร็จสามารถกลับบ้านได้เลยโดยการฉีดยาชา ไม่ต้องดมยาสลบ เจ็บตัวน้อยลง ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนการรักษา การเจาะดูดเซลล์จากก้อนเนื้องอกเต้านม โดยแพทย์จะฉีดยาชาให้ก่อน แล้วใช้เข็มเบอร์เล็กๆ เจาะดูดเซลล์จากก้อนเนื้องอกเต้านม แล้วป้ายลงแผ่นสไลด์แล้วนำไปย้อมดูทางเซลล์ การเจาะชิ้นเนื้อออกมาเป็นแท่ง โดยแพทย์จะฉีดยาชาให้ก่อน แล้วใช้มีดกรีดผิวหนังตรงตำแหน่งที่จะเจาะประมาณ 2 มิลลิเมตร ใช้เข็มการตัดชิ้นเนื้อจะใช้ปืนตัดชิ้นเนื้อแบบอัตโนมัติ เจาะชิ้นเนื้อออกเป็นแท่งๆ ข้อดีคือได้ชิ้นเนื้อมากกว่าการเจาะดูดเซลล์และมีความแม่นยำ ได้ข้อมูลประกอบการรักษามากกว่าด้วย ขั้นตอนการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม ผู้เข้ารับบริการนอนหงายบนเตียง ถอดเสื้อด้านที่ต้องการเจาะเข็มเก็บชิ้นเนื้อ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นแนบกับศีรษะ ห้ามเอาลงจนกว่าจะเจาะเสร็จ พยาบาลทำความสะอาดเต้านม แพทย์ฉีดยาชาในตำแหน่งที่จะเจาะเข็ม แล้วใช้ใบมีดเจาะเปิดผิวหนังเพื่อสอดเข็มเจาะชิ้นเนื้อเข้าไป แพทย์ใช้เข็มเจาะชิ้นเนื้อจากก้อนเนื้อออกมาประมาณ 3-5 ครั้ง ครั้งละ 1 ชิ้น แล้วนำชิ้นเนื้อใส่ในกระปุกสำหรับตรวจแผนกพยาธิวิทยา พยาบาลจะกดแผลเพื่อไล่เลือดที่ตกค้างอยู่ในแผล แล้วปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ จากนั้นสังเกตอาการให้ผู้ป่วย 20-30 นาที หากไม่มีอาการเลือดซึมหรืออาการข้างเคียงอื่นๆ ก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้ การดูแลหลังได้รับการเจาะชิ้นเนื้อ 1. หลังการเจาะชิ้นเนื้อ กดแผลห้ามเลือดประมาณ 15 นาที เมื่อเลือดหยุดปิดแผลด้วยผ้าก๊อซ ปิดแผลไว้ 1 วัน 2. หลังการเจาะวันแรก 24 ชั่วโมงแรก ควรประคบเย็นเพื่อลดอาการบวมและลดรอยเขียวช้ำ หลัง 24 ชั่วโมงสามารถประคบอุ่นได้ 3. หลังเจาะอาจมีเลือดออกได้ หากมีเลือดออกให้กดไว้และใช้น้ำแข็งใส่ถุงพลาสติก ห่อผ้า หรือโคลด์แพ็คกดไว้ประมาณ 15-30 นาที 4. ห้ามแผลโดนน้ำ 3-5 วัน และแนะนำให้ผู้ป่วยทำแผลที่สถานบริการใกล้บ้าน 5. อาจมีอาการปวด สามารถรับประทานยาแก้ปวดพาราเซตามอล ห้ามใช้แอสไพรินใน 5 วัน 6. งดยกของหนักหรือกิจกรรมที่ออกแรงมาก เช่น ว่ายน้ำ เล่นเทนนิส เต้นแอโรบิกประมาณ 7-5 วัน สามารถขับรถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ 7. ให้สวมเสื้อชั้นในแบบพยุงเต้านมในวันรุ่งขึ้น หรือสวมเสื้อชั้นในแบบนักกีฬาที่เป็นตะขอหน้าใช้ได้ดีที่สุดไว้ตลอดเวลา รวมถึงเวลานอน เพื่อพยุงเต้านมไว้ 5. ห้ามนวดหรือคลึงเต้านมประมาณ 3 วัน ถ้าเลือดไหลมาก ไหลไม่หยุด ปวดมาก บวมช้ำมาก มีไข้ ควรมาพบแพทย์ก่อนนัด 10. มาพบแพทย์ตามนัด เพื่อรับฟังผลการตรวจชิ้นเนื้อหลังจากเจาะประมาณ 14 วัน เพื่อวางแผนการรักษาอย่างต่อเนื่อง การรักษามะเร็งเต้านม 1. การผ่าตัด การผ่าตัดเต้านมมี 2 ประเภท คือ การผ่าตัดเต้านมออกทั้งหมด และการผ่าตัดแบบสงวนเต้า 2. การฉายรังสี 3. การให้เคมีบำบัด 4. ยาต้านฮอร์โมน 5. ยามุ่งเป้า การรักษาโดยปัจจุบันเป็นการรักษาแบบผสมผสานกันหลายวิธีขึ้นอยู่กับชนิด ระยะของโรคและความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย การผ่าตัดถือเป็นการรักษาหลัก และเป็นการรักษาเฉพาะที่ของมะเร็งระยะเริ่มต้น จะได้ผลดีที่สุด